สวัสดีจ้า พ้อกับยายเปิ้ลสเปน Channel นะคะ ก็สิมาต่อ EP 7 นะคะเนาะ อันจ้าอันขอขอบพระคุณที่เขามารับฟังนะคะเนาะ ที่ประสบการณ์ยายเปิ้ลแบบ หรือว่าชีวิตของยายเปิ้ลกว่าสิมาได้มื้อนี้นะคะเนาะกว่าสิมาได้ผัวคนนี้นะคะ ว่ามันบ่ได้ง่ายเด้อค่ะเด้อตั้งแต่เริ่มออกจากบ้านนะคะท่านกลับย้อนไปเบิ่ง อันบ่ได้เขียนไว้อัน EP 1นะคะเด้อบ่ได้เขียนไว้ลืม แต่ว่าเขาเบิ่งอันว่ายายเปิ้ลสิมาเปิดใจครั้งแรกเด้อค่ะเด้อเข้าไปย้อนเบิ่งเด้อค่ะเด้อเริ่มตั้งแต่เดินทางออกจากบ้าน จนว่ามาฮอด EP นี่แหละค่ะ EP 8นี่ค่ะเนาะ อันพอดีนะ อันเว้าถึงตอนวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เจ้าของเลยตัดสินใจบอกเพิ่นว่าจั่งใดก็ต้องได้บอกบ่บอกมื้อใดก็มื้อหนึ่งก็ต้องได้บอก เพราะว่าเราใกล้สิหมดเวลาอยู่อังกฤษแล้วนะคะเราก็ต้องได้บอกเพิ่นว่าเราเป็นจั่งซี้ ว่าเราบ่แม่นแม่ยิง ข้อยสิบอกหลายเที่ยแล้วมันอึดอัดแหมมันบอกบ่ได้แหม บางเที่ยก็คือจั่งเขาสงสัยเขาเป็นหยัง บ่ยอมให้เขาเบิ่งอันอีปิเราจั่งซี้นะโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะบ่ให้เบิ่งเต็มที่น่ะแหม แต่ว่าข้อยก็พยายามหลบหลีกคือเว้ามานั่นล่ะค่ะ มันก็บ่ง่ายเด้อค่ะ แต่ว่าโชคดีว่าเลาเป็นคนนิสัยดีน่ะแหม บัดนี้ พอเลาสลบน่ะพี่น้อง เลาสิกึกกึกกึกเลยเดะเป็นคือคนช็อกไปเลยแหมกึกกึกกึกเฮ็ดหยังไปบ่ถูก เฮ็ดไปบ่ถูกเลยว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดน่ะแหม ที่เลาบอกว่าเขาเลยว่าส่งฉันกลับซะข้อยก็ไห้พากันไห้ข้อยน่ะไห้เลาก็ไห้ข้อยก็ไห้ไห้ใส่กันว่าทั่วไปมื้อนั้น ข้อยก็คือเสี่ยงไปเลยว่า เพราะว่าคนเรามันสิอยู่นำกันไปมันก็ต้องได้บอกแม่นบ่ล่ะอิหยังมันปิดไปตลอดชีวิตบ่ได้ดอกข้อยก็บอกแล้วมันโล่งน่ะนะ เขาสิเอาจั่งใดกับเราก็เอา เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยัง กลับมาเราก็ยังมีความหวังกับผู้อื่นอยู่ แต่ว่าเราแฮ่งเลือกผู้นี้เลานิสัยดีไง บัดนี้ก็เลาตกลงอยู่นำกันไป แต่ว่าเลานี่สิเปลี่ยนไปเดะ เปลี่ยนไปว่า เลาสิบ่คือเก่า การนอนนำกันนำหยังก็บ่คือเก่าแล้วเลาก็เป็นคือจั่งบ่ทันได้ 100% เลายังผวาอยู่น่ะแหม แต่ว่าเราก็ยังตอนนั้นเราก็เซ็กซีสวยผู้น้อยน้อยแม่นบ่ล่ะ แต่ว่า เลาก็ คือการกระทำบ่คือเก่าแล้วนะมันแต่ว่าเราก็โอเคบ่เป็นหยังเพิ่นคันเลารับได้ ข้อยบอกว่าข้อยบ่ต้องการคำว่าสงสารข้อยต้องการนี่ต้องการอยู่นำกันเป็น แม่หญิงกับผู้ชาย คือแต่งงานกันอิหยังกันจั่งซี้น่ะค่ะข้อยบ่ต้องการว่าโอ๊ะเอาเป็นหมู่ซะจั่งซั้นซี้นะ ข้อยบ่เอาข้อยว่าบ่เอาส่งฉันกลับ เลาก็ว่าให้เวลาฉันเวลาฉันเลาก็ซื้อบ้านไว้อะล่ะซื้อบ้านไว้อยู่อีกเมืองหนึ่งบ่แม่นบ้านเมืองบ่แม่นบ้านอำเภอเดียวกันกับปู่ย่าอยู่ดอกเลาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอ่ยได้ค่ะอยู่เลาซื้อบ้านไว้อยู่พีเตอร์บอโร บัดนี้ข้อยก็โอเคสิย้ายกันไปล่ะ แต่ว่าข้อยต้องกลับเมืองไทยก่อนแต่ว่าเอาไปมาข้อยบ่ได้กลับเมืองไทยดอก ก็เลยอยู่ไปอยู่มาก็เลยตัดสินใจเพิ่นก็เลยแต่งงาน แต่งงานอยู่พีเตอร์บอโร ก็มีบุงมีใบมีหยังแบบ แต่งงานแล้วก็เลยบ่ได้กลับนะคะอันส่วนลึกๆนะว่ามีใบแต่งงานได้จั่งใด จั่งถามใหม่เด้อค่ะว่าเป็นหยังข้อยคือแต่งงานได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ข้อยก็บ่อยากเว้าไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้อยโอเคล่ะค่ะข้อย แต่งงานได้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าข้อยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังมาเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นแม่หญิงมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเงินหลายแรงพี่น้องเจ้าค่ะ ก็อันนั้นโอเค ก็เลยอยู่นำกันไป ย้ายออกจากปู่แม่ย่านั่นล่ะค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็บ่ happy ดอกเพิ่นบ่ happy กับเราแต่ว่าเพิ่นแฮ่งรักลูกชายเลาผู้นี้แรงอีหลีเลาก็ต้องยอม เพราะว่าผัวข้อยก็เพิ่งเลิกเมียไป คือกันเพิ่งเลิกเมียไปพ้อข้อยจั่งซี้นะก็เอาข้อยมาแล้วก็อยู่ได้6 เดือน เลาก็มาแต่งงานกับข้อยเอาข้อยมาจั่งซี้นะ <sighs> บัดนี้ ก็ไปอยู่นำกันนี่เลาก็รู้แล้วล่ะว่าข้อยเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเลาก็ว่าบ่เป็นหยัง อยู่กันไป ให้เลาคิดเลาอยู่ว่าเลาว่าอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเลาก็ว่าเราก็เป็นแม่หญิงเลาว่าเลาบ่เคยคิดว่าเราเป็นผู้ชายมาก่อน เราก็เฮ็ดพยายามเฮ็ดให้ดีล่ะค่ะเราเป็นจั่งซี้เราก็เป็น โทษเด้อค่ะเสียงมันดัง <laughs> แล้วปิดหน้าต่าง กับข้าวกับน้ำอะงานบ้านงานช่องเราต้องเฮ็ดเราต้องเป็นเราก็บ่แม่นว่าเราฝืนเฮ็ดเดะค่ะเราใจเรามักเนาะเราก็ต้องเป็นทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ งานบ้านงานเรือนแต่ว่าภาษาอังกฤษข้อยก็บ่ทันได้ได้ดอกมาใหม่ๆ ทันได้ได้หลายเด้อค่ะเด้อข้อยต้องไปเรียนกับ ครูอิตาลีอยู่คิงลิน ไปเรียนภาษาอังกฤษ เป็นตัดรูปตัดหยังเป็นภาพสีข้อยยังบ่รู้เลยสีแดงสีชมพู ข้อยต้องมีการบ้านมาครูต้องตัดการบ้านมาให้ข้อย โน่นนี่นั่นข้อยสั่วข้อยสิเป็น แต่ว่าข้อยเบิ่ง TV ดู๋ๆนะข้อยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะมาใหม่ๆเขาบ่ให้เฮ็ดงานนะคะทางนี้บัดนี้ข้อยไปอยู่เอาเว้า เลยย้ายไปอยู่แต่งงานแล้วนะคะแต่งงานกันแล้วก็เลยย้ายไปอยู่บ้านเราซื้อไว้นั่นล่ะค่ะอยู่แถวพีเตอร์บอโรเนาะบัดนี้ก็อยู่นำกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบัดนี้เลาก็ซื้อหมามาให้อยู่เป็นหมู่ แล้วยามเลาก็เฮ็ดงานบ่ไกลดอกค่ะก็อยู่ในหั้นล่ะเลาเฮ็ดงานอยู่แถวอยู่ในพีเตอร์บอโรนั่นล่ะค่ะบัดนี้ แล้วกันเที่ยงเลากลับมาหาข้อยนั่นล่ะ มากินแซนด์วิชกินหยังเลาก็กลับไปเฮ็ดงาน ข้อยก็ยามมื้อแลงมาข้อยก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าเลาเป็นแม่บ้าน 100% นะคะเด้อบ่แม่นว่าเราสิบ่เป็นหยังใดก็เป็นหมดซุอย่างงานบ้านงานช่องโน่นนี่นั่นบ่ให้ มีข้อตินะคะเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเลาก็เลยอยู่นำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยแบบเลาก็บ่เคยว่าเราเป็นผู้ชายมาก่อนก็ว่าเราเป็นแม่หญิงก็กลับเข้ามาอีกนะคะกลับเข้ามาแบบ เป็นปกติอีกคือเก่าน่ะแหมแบบ ใช้เวลาอยู่นำกันแล้วเลาก็กลับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็บ่ เรื่องบนโต๊ะบนเตียงเราก็บ่ให้ก็โอเคเลาก็กลับมาอันนี้อีกแล้วกลับมาคือเก่า ใหม่ๆเลาก็ยัง ปรับตัวอยู่น่ะค่ะ นั่นล่ะบัดนี้มันก็ มีเรื่องต่อไปอีกนะคะเรื่องว่า แม่ย่านี่คือสิมาวุ่นวายกับชีวิตของเรา เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นติค่ะ แต่ว่าผัวเรานี่บัดตามใจเราเดะ คืออย่างสมมุติว่าเราสิทาสีห้องครัวใหม่โน่นนี่นั่น แม่ย่าสิบอกว่าสีนี้ฉันบ่มักสีคันเราว่าเรามักสีนี้เลาก็ว่าสีนี้บ่ดีเลาสิขัดข้อยมาตลอดตลอดตลอดน่ะแหม อันนี้ประมาณปีแรกเด้อนี่ค่ะนี่เว้าถึงนี่คือปีแรกนะคะเด้อเดี๋ยวมันสิมีต่อไปอีกคืออยู่ไปเรื่อยๆมันมีอิหยังเกิดขึ้น หลายอย่างหลายแนวมันสิมีต่ออีกเด้อค่ะ อันว่าแม่ย่ากับข้อยสิลงเอยกันแบบใด ผัวข้อยจั่งซี้แล้วก็ยามกลับไปเที่ยวเมืองไทยจั่งซี้ผัวข้อยก็ตามใจยามข้อยอยากได้นั่นได้นี่ เพิ่นก็ซื้อให้แม่นบ่ล่ะซื้อให้แม่ย่าบัดแม่ย่านี่บัดบ่พอใจว่าเป็นหยังคือจั่งเขาขอหยังเขาได้หยังเขาอยากได้หยังเจ้าอันว่าลูกชายคือซื้อให้น่ะแหม ยามไปเที่ยวเมืองไทยอิหยังจั่งซี้เดี๋ยวสิมาต่อเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามัน30กว่าปีมาแล้วข้อยก็ต้อง ห่าเที่ยข้อยลืมเนาะมันก็ลืมมันก็มีลืมมีข้ามแหน่เด้อค่ะเด้ออย่าถือสากันเอาคร่าวๆก่อนเนาะค่ะเนาะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นแต่ว่าข้อยก็โชคดีอยู่ข้อยได้แต่งออกแต่งงานทุกสิ่งทุกอย่าง พูดถึง แต่ว่ากับแม่ย่านี่ล่ะมันสิมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน <laughs> เดี๋ยวคุยกันต่อเนาะค่ะเนาะเอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวข้อยก็สิมาเว้าต่อเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ